เราจะรู้ได้ไงว่าเวลาเราไปซื้อปลาเนี่ยจะได้ร้อยตัวจริงหรือเปล่าที่เห็นตามข้างๆทางเวลาเขาใส่เป็นถุงเนาะบอยพันปลาสุรินทร์เอาเวลาที่เวลาที่ซื้อปลาคนส่วนใหญ่เคยนับไหมว่าได้ร้อยตัวจริงหรือเปล่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้นับหรอกครับ
อืม
อ่านะครับ นี่วิธีการนับก็จะแบบนี้ครับ นับทีละห้านะครับถ้าหนึ่งร้อยตัวก็นับไปที่ยี่สิบครั้งนะครับยี่สิบครั้งก็คือก็หนึ่งร้อยตัวครับทีละห้าครับ
อืม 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 จะเป็นแบบนี้ต้องถามน้องแพรวๆอ่ะอย่างแพรวๆอย่างเช่นนับแบบนี้ ของเรานี่คือไม่ได้หมายความว่าจะไม่ครบแต่เกินถูกไหม
แมนค่ะ
อ่าเป็นนักสารแมนบอ
แมนเราต้องนับตั้งแต่แรกเลย
อืม อืม
มือหนึ่งของเฮาจ่าเนี่ยการนับมันจะเป็นการการซอยเฮาช่วยประหยัดแรงเราไปเพราะว่า
อืม อืม
ทุกที่ใช้เหมือนกันหมดแต่ตาชั่งของเราจะใช้ตัวดีเลยค่ะตัวมาตรฐานตัวดี
ยึดต้น
น้ำหนักเป๊ะ แต่จะเกินไม่เกินจะครบไม่ครบอยู่ที่แม่ค้าจะ
อืม อ๋อ
ขึ้นเกินบ่เกินให้อ่า
อืมเนี่ย
ไอ้ทั้งผีสีนับชื่อว่าร้อยร้อยร้อยตัวจะนับไปที่ทีละห้าครั้งยี่สิบก็คือร้อยแต่น้องแพรวจะเกินไปอีกนี่
อืม อืม
เกินไปอีกห้าถึง
ห้าหก
อืมอ๋อ
หกโต
ต่อครั้ง
ทุกครั้ง
เกินไปเผื่อไว้ประมาณมาเข้าเผื่อแม่นบ่
น้ำหนักใช่ค่ะ แมนบอมีขาดแน่นอนไม่มีขาดแน่นอนจ้ะ
อื ม เพราะฉะนั้นเราเวลาซื้อปลานะครับถ้าอยากได้มองชัวร์ๆแบบถามว่าลอยโตอีหลีบ่เฮาบ่เคยนับเนาะเวลาไปซื้อตามหม่องต่างๆไอ้ตามถุงต่างๆที่ข้างทางบางคนบอกว่าเขาขายแค่ตัวละแปดสิบตังค์แต่คุณเคยนับไหมแม่นบ่
บ่เคยดอกจ้ะ แมน แมน แมน
บางเทื่อเขาอาจสิร้อยตัวอาจจะให้แค่แปดสิบหรือเจ็ดสิบตัว
ถูกต้องค่ะ
แต่สำหรับหมองนี้มันบ่แม่นว่าบ่พอแต่มันเกิน
<laughs> มันเกินแน่นอนค่ะรับประกัน
<laughs> อ่าและที่สำคัญที่สุดเนี่ย เขาไว้ใจตัวลูกค้าประมาณว่าเวลาถ้ามาถามแล้วปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าบ่อหนึ่งเนี่ยมันเป็นบ่อเล็กๆแต่มาสั่งหมื่นตัวเขาจะถามก่อนว่าเฮ้ยคุณจะเลี้ยงได้ไงตั้งหมื่นตัวถ้าเอาไปแล้วมันตายเขาจะไม่บอกไม่ให้
ครับ ใช่ครับ
ไม่ให้ซื้อเนาะ
ทีนี้จะเน้นนะครับเน้นนะครับ
อืม อืม
ให้เลี้ยงแล้วปลาแล้วมีความสุขนะครับ
อ่า
แล้วก็คือต้องดูตามความเหมาะสมว่าเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
จะช่วยคำนวณให้นะครับ มาที่นี้จะช่วยดูช่วยคำนวณให้
อืม
ถ้าอย่างบ่อเล็กๆไปลงหมื่นตัวมันไม่ได้มันเยอะเกินไปนะครับ
อืม
ผมมันจะไม่ค่อยโตก็จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรที่มารับปลาไปเข้าใจนะครับผม
อืม อืมบางครั้งถ้ามาเจอแพรวๆเนี่ยก็จะถามเลยว่าเอาไปเลี้ยงแบบไหนถ้าบ่อใหม่เขาไม่ให้ซื้อเลยนะไม่ได้หมายเขาคุณอยากได้แล้วคุณซื้อเขาจะขายให้นะอย่างเช่นบ่อใหม่เขาไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าถ้าเอาไปตายแม่นบ่
บอ แมนค่ะ
ตายแล้วเจ้าก็เสียเงินแม่นบ่
มันบ่เป็นผลมันไม่เป็นผลกับพีพีที่เอาปลาไปเลยค่ะเขา
เออ อืม
ไว้ใจเขาฮักเข้าเขาอยากมา
อืม อืม
ให้คำแนะนำอยากได้ป้าเลี้ยงป้าและได้ป้าไม่ใช่เลี้ยงปลาแล้วไม่เห็นตัวปลาบ่ได้ปลากินการกัดการหาย
อืม อืม อืม
จ้ะบางเทื่อพีพีแล้วก็ เลี้ยงปลาทำไมไม่เห็นปลา
อืม
บางเทื่อมีปลาคอ <laughs> ปลาคอ
อ่า ป้า
จ้ะปลาในสาปลาเก่า
กันเนาะ เอาไปลงแบบนี้มันกินเหมือนแม่นบ่อืม
แมนค่ะสียิ่งสีชัดเนี่ยนกหยัง
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมาซื้อปลาที่นี่อย่างที่บอกไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอากี่ตัวแต่เขาจะถามว่าเอาไปเลี้ยงบ่อแบบไหนแล้วบ่อเป็นลักษณะไหนเขาถึง
แมน
ใช่
จะคำนวณให้ถูกต้อง
จะช่วยดู
จ้ะ
อ่าเขาจะไม่ใช่ขายปลาเพียงแค่เราได้กำไรแต่เขาจะหมายถึงว่าทำยังไงให้คนเลี้ยงประสบความสำเร็จ
อยากให้
ได้ปลาจริงๆเนาะเออให้ความรู้
ใช่แล้วก็จะได้กลับมาบอกผม อ่า
อืม
ผมก็จะมีความสุข
อืม
อ่า ทุกคน
ดีใจนะ
เลี้ยงใหญ่เลี้ยงโตแล้วก็มาบอกผมผมก็มีความสุขนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ากลับมามาด่าผมอ่า
อืม
ไม่ไม่ใช่แบบนี้ไม่เอาครับ
อ่า โอเคนะครับถ้าเราต้องการร้านพันปลาที่บอกว่าซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้าแล้วก็แบบไม่มีการโกงจำนวนมาได้ที่บอยพันปลาสุรินทร์ถ้าเกิดมาแล้วก็จะมาเจอรอยยิ้มหวานๆโดยน้องแพรวพราวที่จะอยู่ตลอดแล้วส่วนบอยอาจจะไปหน้าหน้าหน้างานเนาะเอาไปปล่อยให้
ไปไปหน้างานนะครับไปต่างอำเภอต่างจังหวัดครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปส่งเนี่ยจะต้องกี่ตัวขึ้นไปถึงจะไปส่งให้ครับ
ก็จะมีขั้นต่ำตามระยะทางนะครับ
อือฮึ
ขั้นต่ำตามระยะทางผมจะไปเองไม่มีการฝากส่งนะครับก็ต้องดูต้องคุยกันก่อนว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงจำนวนกี่ตัวกี่ตัวนะครับไปส่งเองส่งฟรี
อืม อืม ครับ อืม ครับ อ่าถ้ามันเยอะบอยก็จะไปส่งให้แล้วก็ไปแนะนำการเลี้ยงเนาะ
ถึงที่
อ่าแพรวพราวได้ไปด้วยไหมหรือไง
ครับ
บอจ้าอยู่ประจำบออยู่ให้คำแนะนำพีพีค่ะอยู่พี
อ่า อืมถ้าต้องการเสียงหวานๆรอยยิ้มสวยๆแบบนี้ <laughs> มาได้ที่นี่บอยพันปลาสุรินทร์แต่ถ้าเกิดได้ต้องการให้ไปส่งถึงที่ที่นี่บอยพันปลาสุรินทร์โอเคครับทักษะทั้งสองคนนี้เลย